ก็หกก็จะได้จงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวคงกันได้ครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวาโยยูสดีโซฮาโซกะทาโกนา
ถ้าท่านผู้ชมแม่งอยากจะฟังประวัติทอมกันมากขนาดนั้นก็ได้สิไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวคลิปนี้จะมีการพูดถึงทำไมทอมถึงตาดำด้วยแต่ท่านผู้ชมดูฉากนี้ก่อน นี่ทำมาอ้าวล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะทางกายภาพของทอมนะทอมก็คือคนใช่เขาก็คือคน ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะต่างจากทอมที่ใส่เสื้อสีแดงทอมมีผมตั้งคล้ายๆสเนโอ <laughs> สเนโอแล้วก็ตาจะเป็นสีดำนั่นนะนิสัยของทอมเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเบื่อโลกแล้วก็ออก cool ๆหน่อยๆนั่นนะสิ่งที่ทอมไม่ชอบเนี่ยก็คือทอสใช่ทอสนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่ทอมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือกีตาร์ของเขานะที่ชื่อว่าซูซาน มึงตั้งชื่อกีตาร์เนี่ยนะซึ่งจากที่ผมเห็นมานะกีตาร์ของทอมที่มีชื่อว่าซูซานเนี่ยเราจะเห็นได้ในตอน Ed Future ครับผมนะไอตอนที่เอ็ดจากโลกอนาคตจะมาหยุดตัวเองจากการกินโค้กเคี้ยอะไรของมันเนี่ย คือมึงต้องสร้างระบบป้องกันกีตาร์ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ my god และถ้าท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ดีๆนะ ทอมเขาสแกนดวงตาและไอการสแกนดวงตาเนี่ยมีแค่ทอมคนเดียวที่สามารถสแกนได้เพราะว่าทอมเขาแม่งไม่มีตา โอ้ my goodness แม่งโคตร genius แล้วก็ใน Ed World Wiki Fandom เนี่ย ก็ได้มีคนเขียนเอาไว้ว่าแม่ของทอมเป็นลูกโบลิ่งและพ่อของทอมเป็นสับปะรด ชิบหายละ
Look out! That bear's got a gun! Father! I will avenge you!
Matt, did you give guns to the bears again? Oh, I could never stay mad at you. Let's get some ice cream.
Yay!
ตัดมาในตอน S Power ครับผมนะ S Power เนี่ยหรือก็คือ S ที่มีพลังเนี่ยได้ใช้ดวงตาเอ็กซเรย์นะครับใส่ทอมแล้วก็แมทแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าผมของทอมเนี่ยมันมีกระดูกอยู่ข้างในด้วยเว้ย Epic ย้อนเวลามาปี 2008 ในตอน Moving Target ตอนนี้นะครับพวกเอสเนี่ยจะไปฝึกเป็นทหารนะแล้วทอสมันก็อยู่ด้วยแล้วด้วยความที่ไปเกณฑ์ทหารมันก็ต้องใส่หมวกใช่ไหมล่ะก็ทำแม่งผมยาวเกินไปแล้วก็มันก็เป็นดังภาพเนี่ยแหละแสดงก็ทำให้ Tom เนี่ยโดนตัดผมนั่นเองนะและดูสีหน้าเลยเขาดิ โคตร sad อ้าวล่ะในที่สุดก็มาถึงคำถามยอดฮิตกันแล้วและทุกๆคนก็น่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้วล่ะทำไมทอมถึงตาดำ
For all, Bendy.
Hey, Tom.
Yeah?
I've always wondered, why are your eyes black?
Yeah. Why is that?
ในอนาคตของ S World ครับเราจะเห็นทอมเนี่ยใส่เหมือนคล้ายๆแว่น VR ซึ่งมันไม่ใช่แว่น VR นะผมนะ โดยทอมจากในอนาคตเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่า
Remember that laser you took to the face? Yeah? Cancer.
ที่ทอมในอนาคตพูดเนี่ยเขาหมายถึงนายจำเลเซอร์ที่เข้าหน้านายได้ไหม ทอมบอกใช่ ของมันแรง เขาบอกประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็น่าจะหมายถึงไอ้เจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะ ซึ่งใน S World เนี่ยผมไม่รู้นะว่าผมดูไม่ละเอียดหรือว่ามันไม่มีกันแน่ แต่มันไม่มีตอนไหนเลยนะที่มันมีเลเซอร์เข้าหน้าของทอม หรือว่ามีก็ช่วยมาบอกผมในกล่องคอมเมนต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราไปดูในอดีตของทอมตั้งแต่ทอมเด็กๆเนี่ยทอมไม่มีตาตั้งแต่เด็กแล้วนะ มันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งใน S World ตอนปี 2000 ต้นๆครับที่ทอมเนี่ยขยี้ตาแล้วเขาเผลอเอามือเข้าไปในลูกตาตัวเอง ถ้าก็แสดงว่าทอมเนี่ยไม่ได้ตาดำแต่ว่าเขาไม่มีลูกตาอยู่แล้วงั้นเหรอ หรือมันจะเป็นกรรมพันธุ์มาจากพ่อกับแม่ของเขาที่เป็นลูกโบลิ่งแล้วก็สับปะรดกันแน่ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ แต่ว่ามันมีตอนตอนหนึ่งที่ทอมเนี่ยได้เอาลูกตาของตัวเองจริงๆเนี่ยออกมาใช้เว้ย ซึ่งนั่นก็คือซานต้าคลอสนั่นเองนะครับผมนะ มีลิฟต์ซานตาคลอสตรงนี้ด้วย ซึ่งมันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งครับที่ซานตาคลอสเนี่ยเอาพายออกมานะแล้วทอมเนี่ยได้ทำการเอาตาจริงของเขาเนี่ยออกมาใช้เว้ยมึงเป็น freak Undertale ป่าวะเนี่ยไอเวรตัดมาในตอนอีกตอนหนึ่งที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่ผมไม่รู้ ทอมเนี่ยมีตาสีน้ำเงิน แต่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็นตาสีดำก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทอมแม่งสามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้ด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าลง soul ops วิธีผ่านมือถามที่โอสำหรับวันนี้เจอกันใหม่บ๊ายบายนะครับผมนะ อี